สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมเนาะพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์หยังชื่นชอบอาจารย์หยังหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ให้ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดกดก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า ผู้ใดรอแนวทาง จับคู่แอดมาลีเบิ่งให้จบเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางสาวน้อยร้อยล้านเพิ่นขอมาหลายค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่ายายไพรสีขอแนวทางสาวน้อยร้อยล้านแน่ว่าซั่น ไปหามาให้แล้วพี่น้องจ้าสิบหกทับสิบสองว่าซั่นจ้าสาวน้อยร้อยล้านแล้วว่าเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วให้มาแล้วบอกว่าศูนย์สี่ ศูนย์สอง สองแปด สามตัวห้าศูนย์สี่อันนี้คือแนวทางสาวน้อยร้อยล้านค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักแนวทางสาวน้อยร้อยล้านแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป วันที่สิบหกธันวาคมว่าสั่นจากแนวทางหนูผีพเนจรเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะหนูผีพเนจรเราให้มาเราบอกว่าข้างบนแลนสองเนาะจ้ะสามตัวคือศูนย์สองเก้า สองตัวคือสองเก้าเนาะจ้ะข้างล่างแลนศูนย์ ศูนย์สองว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้อันนี้คือแนวทางของ แนวทางของหนูผีพเนจรเนาะจ้าพี่น้องจ้ามักกะจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเจบิวตี้คนงามเนาะค่ะเจบิวตี้คนงามละวาแนวนี้แหละพี่น้องรัฐบาลไทยเด้อจ้าว่าซั่นเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้วิ่งหาเนาะจ้าเจบิวคนงามเราให้มา สองตัวเพิ่นมีหาสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด เอ่อมาเบิ่งชุดเน้นสามตัวเพิ่นเลยเนาะจ้าสาม ห้า หกและห้าหก ห้าหกก็สวยเด้พี่น้องเพราะว่าจะสิ้นปีมีเนาะพี่น้องเนาะอาจจะออกพศก็ได้เนาะพี่น้องจ้าคันมากะจวดจาดฟาดบิวเอ่อฟาดบึมน้ำพี่เจบิวเลยฟาดบิวว่าซั่นว่าสิว่าเกบิวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางฟันธงลางว่าสั่นจากแนวทางของผู้ชัยเนาะจ้ะเลขเด่นลางผู้ชัยเพิ่นมีสามแปดเก้าเนาะจ้ะมาเบิ่งผู้ชัยเราจับคู่ให้เนาะพี่น้องมีแปดสี่เก้าสี่เก้าสามแปดห้าเก้าห้าแปดสามแปดเก้า อ่าแปดหกเก้าหกและเก้าสามอันนี้คือแนวทางอ่าคู่ลางชุดรวยของปูชัยเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางปูชัยแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่าคิดว่าสิเบิ่นยุติว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะอ่าสูตรนี้ เป็นงวดแรกเนาะจ้ะที่ยายไพศรีไปพ้อเลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะจากแนวทางคนบ้านผือว่าซั่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าแปดศูนย์ห้าเพิ่นได้หามาหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดที่แล้ว เบิ่งเพิ่นจับพี่น้องจ้ะ แปดศูนย์ห้าอันนี้คือห้าหลักหน่วยหลักสิบคือศูนย์กับหนึ่งเนาะจ้ะหลักแปดคือ เออหลักร้อยมีแปดกับเก้าเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่าคิดว่าสิเบิ่นอยู่ติ คันบ่เบิ่นสิเป็นหาบบ่พี่น้อง เพิ่นได้มาแค่หกกับเจ็ดแค่สองตัวเท่านั้นเนาะจ้ะทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย ถ้าเบิ่น ก็มีแค่สองตัวเนาะพี่น้องหกหกเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเนาะจ้ะหกเจ็ดเจ็ดหกหกหกเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกพี่น้องจ้าลองเบิ่งค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือเพิ่นจับมาแนวนี้งวดแรกเนาะจ้ะที่ที่ยายไพศรีไปพ้อมาให้เบิ่งคิดว่าสิเบิ่นคันบ่เบิ่นก็มีแค่หกเจ็ดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกเท่านั้นเนาะจ้ะก็ลองเบิ่งเป็นหลักร้อยบ่เบิ่นก็หามแค่นั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มค่ะบ่เบิ่นก็หามแค่นั้นถ้าจับมา ถ้าเพิ่นเขียนมาแบบนี้เนาะจ้ะคิดว่าสิเบิ่นอยู่ติว่าซั่น ถ้าบ่เบิ่นก็หกเจ็ดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะจ้ะถ้าเป็นเบิ้ลก็แค่สามคู่เนาะเลขเพิ่นเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็หกหกกับเจ็ดเจ็ดเท่านั้นเนาะจ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทางอันนี้เป็นแนวทางของคนบ้านผือ งวดนี้งวดแรกเนาะค่ะไปเอ่อยายไพ่ไปพ้อก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาซอยกันจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าคันเบิ้ลยายไพ่สิมักเจ็ดเจ็ดทันทีเพราะว่าเมื่อคืนฝันเห็นสร้าง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่น เอ่อของแอดมารีเนาะจ้ะมาจับมัดหลายๆคนข้างล่างเนาะจ้ะเอาเลขดับมาตัดเพิ่นจับคู่เด่นข้างล่างได้ เก้าสี่ เก้าหกและเก้าแปดพี่น้องจ้าเพิ่นตัดเก้าสี่ทิมออกไปทันทีในเมื่อเก้าสี่มันดับว่าซั่นเพิ่นสิเหลือแต่หกเก้า เก้าแปดและแปดเก้าเท่านั้นว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางอันนี้คือเขาเจ้าจับมาให้ยายไพศรีก็เอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ล่างตัดย่อสั้นออกมาแล้วพี่น้องจ้าเหลือแค่สองคู่เนาะจ้ะหกเก้าเก้าหก แปดเก้าเก้าแปด เจือจาดค่ะพี่น้องเนาะ รอรอเบิ่งแนวทางของแอดมาลีเนาะจ้าว่าเพิ่นได้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะมาเพิ่นจับคู่มาให้แล้วทั้งบนทั้งล่าง เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนล่างของแอดคุณชายเนาะจ้ะจับเข้าจับเก้าคู่พี่น้องจ้าบนล่างเนาะจ้ะเพิ่นมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด หกเจ็ด แปดศูนย์ แปดสามอันนี้คือคู่เด่นเพิ่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องอันนี้คือแนวทางของคุณชายเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอ่อ สองตัวล่างอย่างเดียวพี่น้องบ่เน้นข้างบนเด้บ่มีข้างเทิงมีแต่ข้างล่างว่าซั่นพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเนาะจ้าอ่าจับคู่เด่นแต่ว่าเพิ่นเน้นที่สุดคือสามแปดเนาะจ้าเพิ่นมีสองห้า สองแปด สองเก้า สามห้า สาม สามเก้าและสามแปดเพิ่นฟันสามแปดเนาะจ้าอันนี้คือแนวทางของแอดคุณชายเนาะจ้าผู้ใดมากะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางขอให้เฮงๆรวยๆ สุขสันต์ต้อนรับปีใหม่เนาะเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนภัสแจ่มจรัสศรีพี่น้องจ้าสองตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้า อ่าชุดตัดยังบ่ทันเห็นมาเนาะจ้าชุดชุดเต็มเห็นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ชุดตัดยังไม่มาเนาะจ้าเอ่อมาเบิ่งชุดเต็มบนเพิ่นเนาะจ้าสองตัวเทิงเพิ่นมีสามเก้า ห้าหก หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดเอ่อสองสาม สามสี่เนาะจ้ะแล้วก็สิเป็นสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด หกแปดและ หกเก้ามักกะจวดนภัสแจ่มจรัสศรีว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์มงคลเนาะพี่น้องเนาะเอ่ออาจารย์มงคลเราบอกว่ามาเบิ่งแนวทางเพิ่นแนวทางเทิงเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสองตัวเทิงเพิ่นเด่นสามตัวบนงวดที่แล้วเพิ่นเข้าเด้พี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้สามตัวเทิงงวดนี้เพิ่นมาจับแค่สองตัวให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับแค่สองตัวเนาะจ้ะโอ้สามตัวเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องเพิ่นให้มาศูนย์แปด แปดหนึ่ง แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สามตัวแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หนึ่งและศูนย์เจ็ดหนึ่งอันนี้คือแนวทางของอาจารย์มงคลเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ยายยายอ่านมาโดนแล้วยายไปเพิ่งจะหูจักยายไปสีห้องก็หูจักซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องขอขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะอาจารย์มงคลเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีแอดหมีฟาดหนึ่งได้พี่น้องงวดนี่แอดหมีแล้วฟาดหนึ่งมาเนาะค่ะ อ่าแล้วให้มาเนาะจ้าแอดหมีถืองวดว่าล่ะพี่น้องมาเบิ่งก่อนถือกอยู่จ้า เอ่อเราให้มาเนาะมีหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามตัวเจ็ดหนึ่งแปดเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะตัวร่องเป็นห้าสองหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งพี่น้องเพิ่นฟาดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดชุดเน้นของแอดหมีงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องบ่มีตัวกันพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เพิ่นเน้นถ้าเน้นที่สุดน่าจะเป็นหนึ่งแปดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนเม็ดเดียววสันจากแนวทางแอดไนทาลาวสัน อ่าเพิ่นเน้นมาเม็ดเดียวหกแปดห้าวิ่งลูดแปดกับห้าเนาะจ้ะสองตัวก็จะมีแปดห้าอ่าแปดห้าหกแปดและหกห้าชุดชุดร่องเพิ่นแคปหน้าจอถ้าเป็นเบิ้ลก็สิเป็นห้าห้าแปดแปดและสามสามงวดนี้หลายสำนักหลายอาจารย์ส่วนมากก็จะให้เลขเบิ้ลมาเนาะ กับพิจารณาเลขเบิ้ลนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจังจวดจาดฟาดเบิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตร สิบบน หลักสิบบนมุ้ยเพิ่นเขียนเลขสิบพร้อมพี่น้องสูตรสิบบนว่าซั่นจากแนวทางคนเพชรเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์กับสามงวดที่แล้วเพิ่นฟันสามบ่มาแต่มาศูนย์เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นฟันเก้าบนเก้าบนก็คือเก้ากับหกเนาะจ้ะหลักสิบอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เอ่อหลักสิบอย่างเดียวเพิ่นบอกว่าบ่เก้ากับหกว่าซั่นหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดพี่น้องอันนี้คือแนวทางของคนเพชรเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสองตัวท้ายว่าซั่นจากแนวทางของคนเพชรเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดชุดเท่านั้นเนาะซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นมีศูนย์หก สามหกเจ็ดสองเจ็ดสี่ สี่สอง สี่ห้าและสามแปดโชคดีปีใหม่ครับทุกคนว่าซั่นจากแนวทางของคนเมืองเพชรเนาะจ้ะคนเพชร เพิ่นเน้นตัวใดเนาะพี่น้องเพิ่นอาจจะเน้นสามหกกับเจ็ดสองบ่จ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจวดจาดฟาดบึ้มคันมักเนาะจ้ะเจ็ดชุดล่างว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวเน้นๆแอรัชนกงวดที่แล้วเด่นบนให้หา แอรัชนกงวดที่แล้วเด่นบนให้หาพี่น้องจ้า มา ศูนย์หางวดนี้เด่นบนให้เจ็ด เด่นบนแอสลาโตให้เจ็ดเด้อพี่น้องส่วนมากถ้าเล่าเด่นบนมันจะมาได้ทุกหลักเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฟันเจ็ดมาข้างเทิงอะค่ะพี่น้องคะถ้าเจ็ดมาเจ็ดอะไรเอ่ยจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องหามาอีกตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าชุดสองตัวเต็มน่าจะลงให้พรุ่งนี้เนาะ หลักหน่วยล่างลงพรุ่งนี้เนาะค่ะเออหลักหน่วยบนเพิ่นจะลงให้พรุ่งนี้เนาะจ้ะเอเอรัชนกละวาเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบบน มาครบบนแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือเนาะค่ะ มาค่ะ มาครบบนเพิ่นมีแนวนี้เนาะจ้ะศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดเก้า มาครบบนงวดที่แล้วก็มาเนาะจ้ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบบน สิบบนงวดที่แล้วเพิ่นให้มาหลายเด้พี่น้อง แต่ว่าเข้าศูนย์เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นตัดออกเหลือแค่สามโตหนึ่งสี่เก้ามาตัวใดตัวหนึ่งสิบบนว่าสั่นพี่น้องจากแนวทางของเทพบรรลือสูตรคันเทพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลูกพ่อโสธรว่าสั่นแนวทางดับลาง ดับสองตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ ดับสองตัวล่างเพิ่นมีสี่ศูนย์ เจ็ดเก้า สองสี่ หนึ่งหนึ่ง เก้าห้า ห้าสาม สามเจ็ด แปดสอง และหกหก อันนี้คือแนวทางดับสองตัวล่างค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้นะคะแต่ว่าคันพี่น้องมากกระจวดจ้าได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเงินไหลกองทองไหลมากกันทุกคนเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มากค่ะพี่น้องคะเอ่อแนวทางสิบล่างว่าสั่นสิบล่างงวดที่แล้วเก้าศูนย์สามมาศูนย์เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าศูนย์สามเพิ่นให้จับคู่ให้พร้อมพี่น้องเก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าและสามหก เก้าห้า เก้าหก สามห้าและสามหก สี่คู่ค่ะพี่น้องคะจวดจาดล่องเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นอยู่ที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นอยู่ที่เก้าจ้าพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางอ่าลูกหลวงพ่อโสธรว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาแล้วค่ะพี่น้องคะผู้ใดรอแนวทางเพิ่นเนาะจ้าแนวทางของแอดมาลีเนาะค่ะ จับคู่ลาง จับคู่ล่างงวดที่แล้วแอดมาลีให้เข้าเข้าอะไรเอ่ยเข้าศูนย์แปดเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มามี เอ่อศูนย์เก้า แปดเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดและ แปดเจ็ด มากตัวใดพี่น้อง ยายยายยายไปสีเดาบ่ผิดก็เลยเพิ่นก็ต้องจับมามีอ่าศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หนึ่งเก้าเนาะจ้ะเพิ่นต้องจับมาแท้ๆแม่นอีหลีค่ะพี่น้องคะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบน จับคู่บนของแอดมาลีเนาะจ้ะมีสามหนึ่ง สามแปด สี่หนึ่ง สี่แปด เก้าหนึ่งและเก้าแปดถัดอ่าถัดจับติดแปดของแอดอ่าแอดเจฟองเบียร์จะมีสามแปดเนาะพี่น้องเนาะสามแปด สี่แปดและเก้าแปดถ้าจับติดแปดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่ครัวน่าจะเป็นแม่ครัววัดผู้จันหอมเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง สองหนึ่งเก้า ศูนย์เก้า และแปดเก้า ไปตรงกันกับของแอดมาลีเมื่อกี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์เก้า แปดเก้า สามตัว อันนี้คือแนวทางแม่ครัววัดผู้จันหอมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าที่ได้นำข้อมูลแนวทางมาให้ยายไพศรีได้เป็นข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจุดเก่าเพิ่นยกเลิกเนาะค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของอ่าหนูน้ำว่าซั่นเนาะค่ะหนูอันนั้นน้ำค้างว่าซั่นเนาะจ้าเอ่อเพิ่นยกทิมเนาะที่ว่ายายไพศรีเอาลงให้เบิ่งก่อนมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มางวดนี้หก เก้าห้า ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งห้าสี่ หนึ่งศูนย์เก้า เอ่อ แล้วก็เอ่อสามสี่สามเนาะจ้ะถ้าเป็นกันก็เป็นหกหกห้าเนาะจ้ะแต้มศูนย์ว่าซั่นพี่น้องจ๋าพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นบนบ่ปักหลักของอาจารย์เอกสิทธิ์เพิ่นหลายไปหลายเอ่อเพิ่นหายไปหลายงวดเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ยาวแน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกว่าเด่นบนสอง สาม ห้า ถ้าจับใส่แปด สองแปด สามแปดและห้าแปด จวดจาดค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางขั้นมากเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า